ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ วัด มหาธาตุครับจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐาน พระพุทธชินราช ครับ อันนี้จะเป็นพระอุโบสถอีกหลังหนึ่ง ซึ่งประดิษฐานหลวงพ่อโตครับตรงนี้ เดี๋ยวผม จะ พาชม ภายในวัดนะครับว่าบรรยากาศเป็นแบบไหน เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับ สำหรับนี้ผมจะพา เข้าชมอุโบสถ ก็ ชมบริเวณรอบๆครับ ที่เห็นอยู่ตรงข้ามก็เป็นวัดนางพญาครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องสมเด็จนางพญา นี่เป็นบริเวณรอบๆ ที่ภายในวัดเดี๋ยวผมจะพาขึ้นชมภายในวัดนะครับ ก็ให้ถอดเดี๋ยวทางนี้ ไปเดิน ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มาเหรียญ ถอดหน้ากากอนามัย นี่ครับ ให้ชม สวยงาม อันนี้คือหลวงพ่อโต ก็เป็น อุโบสถสวยงามมาก อยู่ในวัดมหาธาตุนะครับ เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปชมพระพุทธชินราชครับ ก็ฝาผนังก็เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ การสู้รบของสมเด็จพระนเรศวรนะครับ สวยงาม นี่คือหลวงพ่อโตครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือส่วนหนึ่งของวัดมหาธาตุนะครับ ตรงนี้อาจจะย้อนแสงไปหน่อย เห็นพระพุทธรูปองค์สวยงาม พอสมควรเดี๋ยวผมให้ชมภายในรอบๆของวัดมหาธาตุครับ จริงๆแล้วประวัติความเป็นมาของวัดมหาธาตุน่าจะสร้างมาแต่สมัยสุโขทัยนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะ เข้ามา ยึด อำนาจเอาเมืองพิษณุโลกเป็นเมืองหน้าด่าน ก็สุโขทัยเคยยึดครองมาก่อนครับ อันนี้จะให้ชมรอบๆภายในบริเวณวัดนะครับ ต่อมาก็ จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นอุโบสถเก่า น่าจะเป็นของสมัยนั้นเลย ผ่านเข้ามาอีกด้านหนึ่ง ภายใน ครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้จอใหญ่ เอาจอเล็ก ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง หลังจากผ่านเข้ามา จะเป็นบริเวณนี้ จริงๆแล้วผมมาผมไม่เคยได้ขึ้นเจดีย์จุดนี้เลยครับ วันนี้มาเจอเด็กนักเรียน ก็ว่าอาจจะโชคดีก็ว่าได้ จะได้เข้าขึ้นชม เจดีย์ก็สร้างเหมือน นี่ครับ เหมือนเจดีย์ที่วัดราชบูรณะลายกาบบัว น่าจะสร้างสมัยโดยเดียวกันครับ แต่นี้ไม่โดนทำลาย เพราะว่าพระบรมไตรโลกนาถนี่ก็คือเป็นลูกของเจ้าสามพระยาซึ่งสร้างเจดีย์รูปทรงแบบนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี้ให้เด็กนักเรียนเขาเข้าไปก่อนนะ เจดีย์ก็ยังขึ้นไม่ได้ครับ แต่ไม่รู้จะอ้อมไปตรงไหน ครับ ก็มีผู้ปกครองตามมาบางคนเหมือนกัน เข้ามาภายในวัด <laughs> เหมือนผมจะเข้าด้านหลังครับ จริงๆด้วย เข้ามาด้านหลังอีกที่หนึ่ง แต่ผมจะเดินตัดออกมาวิหารหลวงพ่อโตครับ ผมเคยมาแล้ว วิหารหลวงพ่อโตอยู่ทางด้านนี้ นี่ครับ แจกฟรีเอกสาร พระพุทธชินสีห์ ชินสีห์ สวยงามมาก